สวัสดีครับ อยู่กับตูน InnoSenTz นะฮะ วันนี้ก็ จะมารีวิว Honda Nova Dash หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เอส กันนะครับ ชื่อมันยาวแปลกๆ เรียกสั้นๆก็ Nova Dash ก็พอละ อ่ะ คันนี้ก็จะเป็น Nova Dash Gen เขาเรียก Gen อะไร Gen สอง Gen สาม Gen สี่ เอาง่ายๆ เป็น Nova Dash ตัวใหม่แล้วกันครับ โอเค มันจะอาจอาจจะใส่เปลือก ผิดปีกันไปหน่อย โอเค มา ตามสไตล์เด็กแว้นนะคันนี้ ล้อโล สีเขียว จี๊ดจี๊ด ตัดกับชุด fairing สีเขียว อกส้ม ท่อลอดข้าง โอ้เสียงแสบดากมากคันนี้ นี่ครับ คันสตาร์ทจะเป็นของ เหมือนจะของ เอ็น เอส อาร์ นะฮะ ไม่ก็ ls หนึ่งสองห้า เกียร์โยง ดิสเบรกหลังนะฮะ แต่งไม่เยอะสักเท่าไหร่ ส่วนเจ้าคันนี้ก็จะออกแนวเดิมๆหน่อย เป็นล้อแม็กนะครับ อ่า ล้อแม็กหกก้านนี่ ยางหน้าก็มีความแอบเรียวบางเหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นแม็กของ Honda Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งมันจะมีความเพรียวกว่าล้อแม็กเดิมติดรถของ Nova Dash นี่ดูด้านหลัง มาฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่ โอ้โหรถวิ่งมาแปดหมื่น ซื้อไม้มือสองมานะครับ คันนี้ไม่ได้วิ่งแปดหมื่น <laughs> นี่นะฮะ คันสตาร์ท โอ้ยแน่นแน่นมาก ผมลองสตาร์ทมือแล้วคันนี้ ไม่ไหว ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึง โอ้โห แน่ เสียงท่อเดิม แอบเพาะอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามีรอย เหมือนมีรอยผ่าเอาไส้กลางออกไปแล้ว เล็งให้ฟังนะฮะ รอบรอบติดมือมากคันนี้ อ่า โอเค นี่ ก็ราคาทั้งสองคันนะฮะ สามหมื่นสองพัน บาท พร้อมโอนทะเบียนเต็มให้เลยครับ หรือว่าลูกค้าเลือกเอาคันไหนคันหนึ่งแบบว่า เอ๊ะฉันชอบคันสีเขียวเนี่ย แต่ว่าอยากใส่ล้อแม็กของคันสีแดง แอบเราก็สามารถสลับเปลี่ยนให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะฮะ หรือว่าจะบอกเฮ้ยสลับแล้วสีดำล้อสีดำไม่ชอบชอบสีขาว ทำสีให้ด้วยอือเอาลืมสตาร์ทคันนี้เลย แต่บอกว่าสองคันนี้คือเครื่องฟิตติดง่ายทั้งคู่นะครับ โอ้โอ้โอ้ดีดรองเท้าแทบกระเด็น <laughs> เฮ้ย อืม อ่า ครับ สภาพคือลูกค้าขอรีวิวเสียงท่อด่วนๆ ยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> โอ้ย อืมมา ฟังเสียงกัน มีหมา มีหมา <laughs> วิ่งหนีเฉยเลย <laughs> โอเค ไป ส่วนเรื่องรายละเอียดจุกจิกนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นแผงคอหน้าของ Sonic นะเออก็จะเป็นแฮนด์ Sonic ด้วย เหมือนมันจะยกองศายกแฮนด์มันก็เท่าเท่า Dash นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผงคอของ Honda Dash เลย ที่ต่างกันก็คือ Sonic เขาจะมีความเรียวบางกว่า แล้วก็จะมีรูให้ใส่ตัวโลโก้ Honda นะครับ นี่ไอ้นี่ก็ เฝ้านะฮะ เมื่อไหร่จะเอาอาหารมาให้ โอ้เย่ ไป ราคาหน้าร้าน สามหมื่นสองพัน นะครับ ถ้าสนใจติดต่อสอบถาม ก็ โทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แอดไลน์ได้เลย หรือว่าจะทักมาทางเพจชานนท์การช่าง หรือว่าเม้นใต้ช่อง YouTube นี้ไว้ก็ได้นะครับ โอเค จะต่อรองราคาอะไรก็มาบี้กับ ในหัวผมได้เลย นั่งตีเหล็กอยู่ เสียงเข้าคลิป <laughs> เออ ไป โอเค สำหรับวันนี้ ไปถ่าย ที แซด เอ็ม นี่ต่อ ไอ้เหี้ย เออ ไป ไปแล้วครับ หาวโชว์หน่อย วิว